รีวิวสินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 แอป MyMo กู้10,000 ดอก 800 ผ่อนนาน 2 ปี 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายตังค์บ้ามากๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 เนี่ยของแอป MyMo หรือธนาคารออมสินเนี่ยมันดียังไงนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสมัครนะครับ ไปดูในคลิปนี้เลย กู้ให้ดูสินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 กู้ผ่านแอป MyMo ธนาคารออมสินทำตามได้เลย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสินเชื่อที่ช่วยคนที่กำลังแย่จริงๆอ่ะ เพราะว่านะ ดอกถูกมาก ดอกเบี้ยเนี่ย 0.35% ต่อเดือน หรือปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 5% อ่ะ แถมกู้แล้วนะ 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ไปจ่ายทีนึงคือเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 24 ส่วนค่างวดนะครับอยู่ที่ 603 บาทนะ หรือเราสรุปออกมาแล้วนะ เราต้องจ่ายเงินทั้งหมด 1854 บาท ดอกเบี้ย 854 บาท จากเงินกู้ 10,000 บาท ผ่อน 2 ปี 6 เดือนแรกก็ต้องจ่าย สุดยอดอะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดีกว่า ดอกเบี้ยต่ำมาก บ้าบอมาก ไม่มีเงินกู้อะไรถูกกว่านี้อีกแล้วแหละ เอาตอนนี้แล้วกันนะที่ผมเห็นนะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าสินเชื่อตัวเนี้ยอยู่แค่ปลายปีนี้นะ คือปลายปี 2564 เท่านั้น เป็นสินเชื่อที่ออกมาเพื่อช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะ โดยกติกาเนี่ยก็จะมีต้องเป็นผู้ใช้แอป MyMo มาไม่น้อยกว่า 1 เดือน ซึ่ง คือตอนเนี้ยคุณฟังคลิปนี้จบนะ แล้วมันยังไม่ถึงเดือนธันวานะ คุณรีบไปสมัครเลย คุณรีบไปที่ธนาคารออมสินเลยนะ เพื่อสมัครสมาชิกเลยนะ โอเคนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะสมัครแอป MyMo แล้วสมัครไม่ถูกนะ ผมก็มีคลิปเหมือนกัน วิธีสมัครแอป MyMo ธนาคารออมสินเพื่อใช้งานออนไลน์ ส่วนกติกาอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีอายุ 20-70 ปี 70 ปี ไม่ใช่ 60 ปีนะ ฟังดีๆนะ 70 ปีเลยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ใช่เกษตรกร ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างในหน่วยงานรัฐนะ ส่วนกติกาที่ไม่ได้บอกไว้นะครับ ก็คือต้องมีบัญชีธนาคารออมสิน และมีแอป MyMo บนมือถือพร้อมใช้งาน ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย ไปดูในคลิปวิธีการสมัครสินเชื่อกู้ภัย Covid-19 เนี่ยในคลิปถัดไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสมัครเองก็ได้นะ หลังจากคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย แอป MyMo เนี่ยหน้าแรกก็จะขึ้นมาเลยว่า ให้เราไปลงทะเบียนขอสินเชื่อกู้ภัย Covid-19 เนี่ยก็ไปกดลงทะเบียนแล้วทำตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้วิธีการทำเนี่ยก็รอดูคลิปหน้าได้เลยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะ ขอให้กู้ผ่านนะจ๊ะ ใครที่กู้เงินผ่านแล้วได้เงินมาแล้วเนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะครับ ให้คนที่มาดูทีหลังเนี่ยเขาได้มีกำลังใจว่าแบบอุ๊ยมีคนกู้ได้แสดงว่าฉันเนี่ยต้องกู้ได้สำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับ สามารถดูได้ใน playlist หรือว่าไปดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ดูนะครับ ถ้าเกิดผมเห็นผมจะพยายามมาตอบแล้วกันนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย